จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรเป็นชุดแบบล้อโตนะคะ ชุดนี้จะส่งลูกค้าจังหวัดจันทบุรีนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ งบไม่เกิน สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ ลูกค้าได้ครบนะคะ ตั้งแต่ชุดล้อ ชุดเพลาชุดแหนบ แล้วก็เกียร์ฝากนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเป็นทีละรายการนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบสอง นะคะ แม็กใหม่มือหนึ่งหน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ระยะห่างของรูน็อตนะคะกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตเป็นแบบ สี่ รู หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ลูกค้าจัดไปพร้อมกับยางมือหนึ่ง Deestone นะคะ ยี่สิบสามคูณสิบจุดห้า ขอบ สิบสอง นะคะ เป็นยางแบบล้อโตนะคะ ใส่คู่กันกับแม็กตัวนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ฝากแบบมีสโลนะคะ รูแกนสเตอร์เป็นแบบ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ลูกค้านำไปใช้กับเวฟนะคะ ใส่กันได้พอดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสโลหน้าเพลาแบบเหล็กหล่อนะคะ พร้อมชุดคันโยกครบชุดนะคะ ส่วนควบเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เป็นบูทขนาด ยี่สิบ มิลนะคะ แล้วก็ยอยขนาด ยี่สิบ มิลนะคะ จัดไปคู่กันแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราก็ไปสวมต่อแบบนี้นะคะ เราก็ต่อบูทแบบนี้ ต่อไปที่เพลากลางเพื่อจะวิ่งไปที่เพลาท้ายแบบนี้นะคะ จัดให้ครบชุดค่ะ โช้คใหม่มือหนึ่ง KYB หนึ่ง คู่นะคะ แหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ สี่ ชั้น พร้อมส่วนควบครบชุดนะคะ แหนบแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ชั้นแบบนี้นะคะ ความกว้างของแหนบนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ จัดไปพร้อมส่วนควบครบชุดค่ะ ลูกยางหูแหนบ ตุ๊กตาด้านหน้า สาแหลก ตุ๊กตาด้านหลัง ตรงเตง รองเต้าแหนบ แล้วก็แป้นรัดแหนบนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S หนึ่งร้อย นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ความกว้างของเพลาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลาทางร้านขันยึดติดไปเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะคะ ตัวแป๊บเบรกนะคะ มีติดไปให้ตามสภาพแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลยนะคะสำหรับเพลารุ่นนี้ค่ะ ระยะห่างรูน็อตนะคะ เราวัดกึ่งกลางรูน็อต ถึงกึ่งกลางรูน็อตแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบ สี่ รู หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ซึ่งสามารถใช้กับแม็กล้อโตที่เราจัดไปให้ได้เลยนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ด้านในของดุมเบรกนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานต่อได้เลยนะคะ ครบชุดทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งเพลาแหนบนะคะ เกียร์ฝากล้อโตนะคะ อยู่ที่งบไม่เกิน สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ สินค้าสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้ชุดแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ